รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะก็ย้ำนะฮะว่าผมทำงานทำเพื่อประชาชนจับกุมคดีที่ผิดกฎหมายส่วนความขัดแย้งของใครก็ว่ากันไปตนเองในฐานะรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอทำงานดีกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครขอให้ประชาชนช่วยในเรื่องการทำงานคอยเป็นหูเป็นตาอยากพบ ถ้าพบใครทำผิดสามารถแจ้งเข้ามาได้ย้ำ ความขัดแย้งของใครก็ว่าไปตามหลักฐานไม่แทรกแซงยืนยันไม่ลอยตัวตัวใหญ่ขนาดนี้จะไม่หนีปัญหาตราบใดที่ยังรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและมีบทบาทหน้าที่ตามคำสั่งนายกก็จะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไม่หนีปัญหาแน่นอน
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมคะก็คือประเด็นที่ว่าทนายตั้มจะนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นให้กับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วมันก็กลายเป็นว่าถ้ามองย้อนกลับไปคงไม่ลืมกันใช่ไหมคะบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กเองก็ดูเหมือนจะเป็นคู่ขัดแย้งกันเหมือนกัน
เป็นคู่ขัดแย้งเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่เหมือนคุณชฎา
เอาไม่ต้อง
ไม่เหมือน
อ้อมค้อมใช่ไหมคะดิฉันตรงๆไปได้เลยนะ
อ่ะไม่ ได้เลยฮะมันชัดเจนฮะ
ตรงๆไปได้เลย
ครับ
นักข่าวก็เลยบอกว่าในเมื่อเป็นคู่ขัดแย้งกันแบบนี้ควรจะต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวนหรือไม่อย่างไรทางด้านของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของการรับเรื่องต่างๆเนี่ยมันมีหน่วยงานชัดเจนอยู่แล้วว่าใครจะต้องรับและมันก็มีขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบถูกต้องอยู่แล้วดังนั้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงส่งข้อมูลมาเถอะเดี๋ยวเขาจัดการเอง ก็คือไม่มีคำตอบนะว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแต่เป็นว่าคุณส่งข้อมูลมาก่อนเถอะ
ครับ ฮะ
และเดี๋ยวกระบวนการต่างๆมันเดินหน้าไปเองได้นะคะ มีเสียงทั้งเรื่องที่ยืนยันว่าไม่ได้โทรหาทนายสิทธารวมไปถึงประเด็นที่ไม่หนีปัญหาฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับ ผมไม่เคยติดต่อหรือเคยโทรไปอะไรเลย แล้วก็ไม่เคยใช้ใคร ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวครับ เดี๋ยวรอให้ฝ่ายกฎหมายเสนอมานะครับ ก็ผมบอกแล้วว่าใครพูดอะไรก็รับผิดชอบ รับผิดชอบด้วย ถ้าฝ่ายกฎหมายเสนอมาว่าอะไรที่ทำให้องค์กร บุคคลก็ส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าองค์กรเสียหาย แล้วต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมาย ก็ว่าไปตามนั้น ผมทำงาน ทำเพื่อประชาชน จับกุมคดีที่มันผิดกฎหมายอย่างเดียวนะครับ ความขัดแย้งระหว่างใครที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมเป็นผู้นำองค์กรตอนนี้นะครับ ซึ่งรักษาการเนี่ยขอทำงานดีกว่าครับ แล้วอยากจะให้ช่วยกัน ให้พี่น้องประชาชนช่วยผมในเรื่อง การทำงานให้กับตำรวจด้วย ตำรวจก็จะดูแลพี่น้องประชาชน ส่วนความขัดแย้งของใครก็เป็นไปตามพยานหลักฐานที่ว่ากันไปนะครับ ผมไม่แทรกแซงเด็ดขาด นะครับ ไม่แทรกแซง ได้รับรายงานอย่างไรก็จะพิจารณาไปตามกระบวนการของกฎหมาย เท่านั้นเอง ไม่หนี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 เด็ดขาด ตราบใดที่รักษาการตำแหน่งนี้ และมีบทบาทหน้าที่ตามพระราชบัญญัติแห่งชาตินะครับ มาตรา108 109เนี่ยผมไม่หนีเลย ไม่หนีเด็ดขาดนะครับ
ครับไม่แทรกแซงทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการ พรุ่งนี้วันนี้คือหมายเรียกครั้งที่2จะมีผล
ค่ะ
หมดละพรุ่งนี้มีข่าว ว่าจะต้องมีการเสนออนุมัติหมายจับบิ๊กโจ๊ก ทำให้วันนี้มีความเคลื่อนไหวของทั้งฝั่งทนายของบิ๊กโจ๊กเนี่ยตลอดทั้งวันเลย
ค่ะ
ไปทั้งที่สน.เตาปูนไปทั้งที่เนี่ยเพื่อไปสอบถามเลยเอ้า ทำไมยังไม่ยุติอีกทำไมต้องเดินหน้าหมายเรียกแล้วพรุ่งนี้จึงต้องออกหมายจับนะซึ่งตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเขาก็เดินทำกระบวนการก็ยังไม่มีคำตอบนะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ
ก็ต้องติดตามว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะขออนุมัติหมายจับหรือเปล่า ฮะ
เรียกว่าหนังเรื่องยาวค่ะ
ครับ
เรื่องของวงการสีกากีเรื่องของภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่รู้จะยุติออกลงเมื่อไหร่แหละค่ะแต่ว่าที่แน่ๆคือทุกฝ่ายเนี่ยกองเชียร์ใครกองเชียร์ใครเนี่ยระมัดระวังดีๆนะคะถ้าเกิดไปพาดพิงถึงกันมากๆเดี๋ยวเรื่องฟ้องร้องมันจะไม่จบไม่สิ้นนะ